อาบังบอกคือรถช่างไม่เหรอ
งูมันมายังไงวะ
ไม่หลุดด้วย
เหี้ย ไม่ยอมลงเลยอะ
มันเบรกมันก็มันมัน มันเลื้อยอยู่นั่นน่ะ มันร้อนนะเนี่ยมันอยู่ไม่ได้น่ะ
เออ ที่ว่าดังเทิมเหรอใช่ป่ะที่มันตกมา เหี้ยงูมายังไงวะ
มึงมองเห็นป่ะ
เห็นดิ
ไม่ข้างบนอ่ะมันติดอะไรป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
มึงมองคนนี้ดิ ติดอะไร
โคตรโคตรฮาเลย เออไล่ลงไปเลยพี่ไล่ลงไป <coughs> พี่ต้องไปหาลงเลยเข้าไปร้านนี้ได้ไหมพี่
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยไหลเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาแล้วเรื่อยมาผมกลัวมันเข้าเครื่องอีก
เข้าไป
งูเห่าด้วยอ่ะพี่
เข้าเข้าไปในเครื่องมึงก็ตายอ่ะในเครื่อง
งูเห่าด้วย
มันจะเข้านี่เข้าไม่ได้
โอ้โหแม่งตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเป็นไงล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับจองอาง จองอางเรื่อยมาแล้วครับจองอางครับโอ้ยมาแล้วไอ้เสีย ตัวเบ้อเร่อเลย ไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งตัวเบ้อเร่อ
ลงนะ
ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะพี่เต๋
มันเลี้ยวไปไหนน่ะ
ไม่รู้พี่มันลงใต้กระโปรงแล้ว เนี่ยมันลงไปแล้วพี่มันลงไปแล้วเรียบร้อยตกไปแล้วพี่ตกไปแล้ว ไอ้เหี้ย
อยู่เฉย